สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กก็ยังคงพูดถึงเรื่องของภูมิแพ้อยู่ เพราะอะไร เพราะว่าโรคภูมิแพ้คือโรคประจำตัวของตั๊กนั่นเองนะคะ และเชื่อว่ามีหลายคนทั่วประเทศนี่เลย ที่ประสบปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้นะคะ บางคนเนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วผื่นขึ้น บางคนเนี่ยเป็นภูมิแพ้แล้วคันตาคัดจมูกน้ำมูกไหล หายใจไม่ออกนะคะ ซึ่งตั๊กเนี่ยเป็นภูมิแพ้อากาศนะคะ เวลาที่อากาศเย็นหน้าหนาวหรือว่าโดนฝุ่นโดนอะไรเนี่ย หายใจไม่ได้เลยนะคะ หายใจแทบจะไม่ออก มีน้ำมูกคัดจมูกแล้วก็เสียงเปลี่ยนด้วยนะคะ ซึ่งคลิปก่อนเนี่ยตั๊กได้พูดถึงการแก้ปัญหาของตั๊กนะคะ ด้วยการเปลี่ยนที่นอนหมอนมุ้งล้างแอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทำให้อาการดีขึ้นค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยดีๆของตั๊กนะคะ ที่จะเอามาบอกต่อกันวันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ propolis นะคะ จาก Auswelllife นะคะ เป็นน้ำลายผึ้งเนาะ ตัวนี้นะคะ ตั๊กเนี่ยเห็นเขารีวิวลงพันทิปลงอะไรหลายๆอย่างเลยคู่กับพวกนมผึ้งนะคะ ก็เลยดูตัวนี้ศึกษาในเรื่องของตัว propolis นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นน้ำลายผึ้งนะคะ น้ำลายผึ้งคืออะไร คือยางเหนียวเหนียวของผึ้งที่เขาเก็บสะสมมาจากต้นไม้เปลือกไม้ที่เขาไปอยู่นะคะ แล้วก็ผสมกับไขผึ้งอะไรต่างๆของเขานี่แหละ ซึ่งตัวน้ำลายผึ้งนะคะ เขาก็จะทำให้พวกรังของเขามันเกาะติดเกาะอะไรของเขานะคะ ซึ่งตัวนั้นเราไม่ต้องไปสนใจ เราสนใจว่าน้ำลายผึ้งเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ ตัวน้ำลายผึ้งเนี่ยมีไบโอฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสและรานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นยาปฏิชีวนะตามธรรมชาติเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบเนาะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ด้วย สำหรับคนที่เป็นสิวเยอะๆ เขาบอกว่า ลดสิวด้วยนะคะ แต่ว่าตั๊กเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดูผลตรงนี้ เพราะว่าตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวเนาะ แต่ดูในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้นะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ของตั๊กได้ดีเลย ร่วมกับการรักษาความสะอาดที่นอนหมอนมุ้งเปลี่ยนหมอนเปลี่ยนผ้าห่มอะไร แล้วก็ตัวช่วยตัวนี้ด้วยนะคะ ง่ายๆมากเลยกินสองเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวตั๊กให้ดูนะคะ ลักษณะของเม็ดเขาก็เป็นสีดำนะคะ สีดำกินง่ายนะคะ สีดำเม็ดเงาๆแบบนี้เนาะ กินง่ายกินสองเม็ดก่อนนอนนะคะ ก็สำหรับใครที่กำลังตั้งครรภ์อยู่เนี่ย ตั๊กแนะนำว่าให้สอบถามไปทางแบรนด์เขาก่อนนะคะ ว่าสามารถกินได้หรือเปล่า เพราะว่าตั๊กก็ไม่ได้ไปศึกษาลึกลงถึงตรงนั้นนะคะ แต่หน้ากล่องเนี่ยบอกว่าเด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน ซึ่งอาหารเสริมทุกชนิดเขาจะเขียนไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สอบถามที่ลิงก์ที่ตั๊กทิ้งไว้ให้อีกทีนะคะ ว่าคุณแม่ท้องเนี่ยกินได้ไหมสำหรับคนที่ไม่ได้ท้องเนี่ยกินได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ผลิตนะคะ Made in Australia นำเข้าจากออสเตรเลียด้วยนะคะ ดู ซึ่งมีความปลอดภัยได้รับทั้ง อย.จากไทย อย.จากออสเตรเลีย แล้วก็ผลิตนะคะในโรงงานที่ได้มาตรฐานเทียบเท่ากับยาเลยนะคะ เป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลียเลยด้วยเขาบอกมานะคะ ตัวนี้เนาะ ซึ่งน้ำลายอ่าไอตัวน้ำลายผึ้งเนี่ยตั๊กก็ถามเภสัชก่อนกินนะคะว่าดีหรือเปล่าเรากินแล้วมันมันทำมีผลข้างเคียงอะไรไหมเขาบอกว่าสามารถกินได้นะคะ ช่วยลดการอักเสบแล้วก็ช่วยในเรื่องของภูมิแพ้ ซึ่งมันมีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่ที่ตั๊กไว้ใจตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันได้รับมาตรฐานหลายตัวเลย แล้วก็ได้รับอย.ทั้งจากออสเตรเลียแล้วก็จากไทยด้วยนะคะ Propolis จาก Auswelllife นะคะ ตัวนี้เนาะหลังจากที่ฟังตั๊กแล้วอยากจะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วก็ไปดูได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้ คุณแม่ๆก็จะเห็นว่าตั๊กเนี่ยเสียงไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็มีอาการ สูดน้ำมูกนะคะ เป็นบางช่วงบางเวลาที่ทำคลิปเนาะหลังจากที่เปลี่ยนการใช้ชีวิตแล้วก็ใช้ตัวช่วยเจ้าตัวนี้นะคะ เสียงกลับมาเป็นปกติแล้วดีขึ้นนะคะ ก็ ตอนนี้เวลาอัดคลิปก็ดึกพอดีนะคะสามทุ่มกว่าก็ใกล้จะได้เวลาเข้านอนแล้ว ก็กินเลยแล้วกันนะคะสองเม็ดนะคะ ก่อนนอนนะ หอม หอมเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ จะบอกว่ากินง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมเหมือนน้ำผึ้งด้วยเนาะ กินเสร็จแล้วก็ไปนอนนะคะ ภูมิคุ้มกันดีๆ สร้างได้แค่มีตัวช่วยดีๆนะคะ Propolis Auswelllife ค่ะ เจออะไรดีๆ เด็ดๆ จะเอามาแนะนำให้ฟังกันอีกนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ